อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ก็มาห่อฝรั่ง อยู่ที่สวนฝรั่งเหมือนเดิมครับ แล้วทีนี้ อ่า มีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันครับ ถามเข้ามาว่าถ้าปลูกฝรั่งเนี่ยฝรั่งก็ชอบสภาพอากาศแบบไหนอะไรยังไง ในส่วนของผมตรงนี้เนี่ย ผมก็ทำมาเจ็ดปีแล้วนะครับ แต่ผมทำฝรั่งแบบปลอดสาร และผมก็มีการไปดูของเพื่อนๆผมที่ทำ ส่วนตัวผมผมก็ปลูก ที่สวนที่บ้าน แล้วก็บ้านญาติก็มีการปลูก อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า จะปลูกฝรั่งให้มันได้ผลผลิตดีๆเนี่ย เราเลือกสภาพพื้นที่แบบไหน เรื่องดินผมไม่พูดนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจแต่ละที่ดินมันแตกต่างกัน ผมก็ปลูกดินที่แตกต่างกัน ตรงนี้จะไม่พูด จะขอพูดแค่ว่าสภาพแวดล้อมอื่นๆที่เรา อ่าสามารถเลือกได้ดีกว่า อ่ะ ตรงนี้ครับ มาดูกัน อ่าครับ ดูสภาพสวนฝรั่งผมเจ็ดปี ห่อถุงครับ ยังไม่ห่อกระดาษตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาห่อกระดาษตาม อ่ะ มาดูครับ ดูจากฝั่งขวาก่อน หลายคนถามว่าฝรั่งชอบน้ำไหม อ่า ผมตอบจากส่วนตัวเลยนะครับ อ่า คำว่าชอบน้ำของเขาคือน้ำแค่ต้องเพียงพอครับ ไม่ถึงขั้นว่าต้อง มีน้ำขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยปลูกที่แบบนี้ ก็น้ำคือมันต้องการเวลาที่ออกดอกออกผล ถ้าน้ำไม่พอเวลาเราออกดอกหรือฝรั่งออกดอกออกผลนี่เขาจะร่วง ตรงนั้นก็ ส่วนหนึ่งก็คือน้ำไม่พอนั่นเองหนึ่งในสาเหตุที่เขาร่วงครับ แล้วทีนี้ เขาชอบสภาพแบบไหน อ่ะ ลมโกรกดีๆ ได้ครับ มีลมมีแดด แดดส่องถึงสำคัญไหม สำคัญมากที่สุดคือแดดครับ ฝรั่งเนี่ยยิ่งเจอแดดทั้งวันเนี่ย ยิ่งออกดอกออกผลดีต้นจะได้แข็งแรงด้วยครับ ทำไมผมกล้าพูดแบบนั้น ผมปลูกหลายที่ครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง ที่ปลูกที่บ้านเนี่ยมันเป็นสวนนะครับ สวนหลังบ้านอย่างเงี้ยฮะ มันก็มีต้นกล้วยต้นไม้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย มันจะคลุมฝั่งข้าง คลุมทางนั้น คลุมทางนี้ โดนแดดแค่วันละสี่ชั่วโมง ตรงนั้นหกชั่วโมง ตรงนู้นแปดชั่วโมง เป็นแบบนี้ฮะ มันเลยทำให้ผมรู้ว่า เออ ถ้าตรงไหนที่ฝรั่งเนี่ย โดนแดดจังๆ เกือบทั้งวันเนี่ย ยิ่งโดนทั้งวันเนี่ย ยิ่งดีกว่า คือเขาชอบแดดนั่นเองครับ ความร้อนมีผลไหม ไม่มีผลครับ เราต้องรดน้ำให้ถึง แต่ว่า เวลาเราห่อลูกฝรั่งเนี่ย ความร้อนจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าเราห่อเสร็จแล้วเนี่ย อย่างห่อกระดาษเนี่ยถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ ห่อทิ้งแบบนี้ไว้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าห่อทิ้งไว้แบบนี้เนี่ย นี่ข้างบนแบบนี้ตรงนี้เขาจะไหม้เลย ต้องห่อกระดาษตาม ยิ่งห่อตามทันทีได้ยิ่งดี แต่ตอนนี้เป็นหน้าหนาว ผมก็เลยปล่อยไปบางทีสามวันผมมาห่อตามก็มี เพราะว่าตอนนี้สำหรับของบ้านผมนี่อากาศมัน มันหนาวแล้ว สิ่งที่ผมกลัวในหน้าหนาวก็คือ โรคเนี่ยฮะ พวกราสนิมเนี่ยครับ เพราะว่าราสนิมส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนี่ยมาหน้าหนาวแน่นอน ผมเลยต้องเคลียร์จัดการต้นให้โปร่ง เขมรพูดไทย ให้ต้นมันโล่งโปร่ง ลมพัดผ่านแดดส่องถึงเนี่ยฮะ แบบนี้ มันถึงจะไม่มีโรคตรงนั้น มันช่วยได้ เพราะผมทำตรงนี้มาเจ็ดปีไม่ได้ใช้สารเคมีเลย อ่ะครับ แล้วทีนี้ สิ่งที่เขาต้องการอย่างผมว่าเนี่ยน้ำผมใช้ระบบรดน้ำอย่างหน้าร้อน ตอนนี้พูดไปก็เท่านั้นเนาะระบบรดน้ำผมก็ไม่ได้รดให้ดูหรอก เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดปั๊มอยู่แล้วผมไม่ได้ไม่เคยรดน้ำหน้าฝนเลยนะครับ แต่เวลารดน้ำเนี่ยของผมเนี่ยผมแบ่งโซนรดเพราะผมทำเกษตรผสมผสานผมทำสิบไร่ แบ่งโซนรดอย่างโซนฝรั่งนี่ก็รดสองสองชั่วโมง ส่วนไผ่ก็รดสองชั่วโมงอื่นๆก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ส่วนของฝรั่งเนี่ย น้ำต้องถึงครับแต่ไม่ใช่ถึงขั้นแบบนี้ ถ้าน้ำขังเนี่ยไม่ควรครับผมเลยต้องทำมีร่องน้ำแบบนี้ตรงกลาง มันจะดูไม่ค่อยชัดเพราะว่า น้ำมันหนุนสูงขึ้นมาเนี่ยฮะเห็นไหมครับเนี่ยจริงๆนี่คือร่องน้ำผมแล้วลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก็ทำเป็นลูกฟูกไหลลงคลองเนี่ยคือคลองผมตรงนี้สองเมตรครับลึก ข้างล่างสามเกือบสามเมตรสองเมตรกว่าสองเมตรห้าสิบ เนี่ยฮะก็คือตรงที่มีแดดนั่นแหละเพื่อนๆตรงไหนแดดโดนโดนแดดจังๆเนี่ย จัดเลยครับตรงนั้นอ่ะแน่นอนดีแน่นอน ดีกว่าตรงที่สมมุติว่าต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นต้นฝรั่งและมีต้นข้างบนแบบนี้ ปลูกได้ไหมได้ครับผลผลิตมีไหมมีครับผมไม่เถียงแต่มันมีน้อยมันน้อยกว่าต้นที่อยู่แบบนี้นะฮะมันแตกต่างกันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะปลูกจะอะไรยังไงก็ดูดีๆครับส่วนข้างๆเนี่ยถ้าเกิดของของของผมลมไม่แรงถ้าเพื่อนๆคนใดลมแรงเนี่ยฝั่งทิศเหนือตอนนี้มันอาจจะมีเสียงลมเข้ามานะมันเริ่มมีเป็นหน้าหนาวแล้วบางทีเพื่อนๆก็ทำแนวกันลมมาเลยครับกันทำแนวกันลมไว้ แนวกันลมเนี่ยอย่างผมผมแนะนำเป็นพวกต้นกล้วยดีกว่าเพราะมันไม่สูงมากถ้าเป็นแนวกันลมที่อย่างเป็นหรือไม่ก็ต้นไม้ไผ่ก็ได้อย่างผมปลูกกิมซุงเนี่ย ไม้ไผ่มันก็กันลมได้แต่ตอนนั้นไม่ใช่ของผม <laughs> ของพระ <laughs> อันนั้นสูงมากเลยแต่ตอนนั้นก็ไม่บังแดดครับมันจะบังช่วงหน้าหนาวเพราะแดดจะเดินทางนู้น อ่าประมาณสี่สิบต้นก็จะกระทบ สี่สิบ หกสิบสองต้นครับกระทบ ตรงนั้นก็จะไม่ค่อยมีผลผลิตในช่วงหน้าหนาวไปจนถึงเดือนกุมภาถึงจะเริ่มมีผลผลิตคืนเพราะว่าแดดจะเริ่มขยับมาคืนตรงนี้อ่ะครับผมดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆคนใดมีความคิดแตกต่างเห็นต่างหรือว่า อ่าชี้อยากชี้แนะแนะนำอะไรต่างๆคอมเมนต์ได้ครับผมยินดีรับฟังแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ทำฝรั่งผมก็จะย้ำทุกคลิปแหละครับว่า ถ้าเจอปัญหาเกี่ยวกับกับการทำฝรั่งเนี่ยคอมเมนต์ถามผมได้ผมตอบทุกคนนะครับผมจะตอบในแนวทางของผมผมก็ไม่ใช่คนเก่งหรอกแต่ว่าผมทำฝรั่งตรงนี้มาก็ เข้าปีที่เจ็ดแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการใช้สารเคมีใดๆเลย ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังว่าเราสามารถทำแบบนั้นแบบนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะลองคอมเมนต์มาดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ